สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่แมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างนิวคาสเซิลพบกับเชลซีครับ เป็นการพากย์บอลผ่าน FIFA ยี่สิบสาม สวิต Nintendo นะ จำลองแมตช์ผ่าน ทั้งสองทีมระบบ เอ ไอ ครับ จำลอง ผ่านระบบ เอ ไอ ทั้งสองทีมครับ ก่อนจะมาชมนักเตะทั้งสองทีมเดินลงสนามฝากเพื่อนๆที่รับชมฝากไลค์แชร์ subscribe ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมด้วยนะครับผม นักเตะทั้งสองทีมเดินลงสนามครับวันนี้ มานิวคาสเซิลมาในชุดขาวดำครับ ส่วนเชลซีมาในชุดสีน้ำเงิน สาลิกาดงพบกับสิงห์บลู ชมหน้าชมตานักเตะทั้งสองทีมครับ นี่ครับ ใครครับเนี่ย คูลิบูลี่ไหม นิวคาสเซิลนำทีมโดย ทิปเปียนะ สิบเอ็ดรายชื่อตัวจริงของนิวคาสเซิลครับมาในระบบ สี่ สาม สาม ประตูก็นิกโป๊ปกองหลังทิปเปียบันบูสแมนทาร์เกตกองกลางก็ วิลล็อก โจลิงตันกองหน้าอามิลอนวิลสันแล้วก็ ปีกจรวดครับแม็กซิแมง กองกลางอีกหนึ่งคนใครครับจำไม่ได้นะ ส่วนเชลซี มาในระบบ สาม สี่ สาม ครับ ประตูเกป้ากองหลังคูลิบลีเทียโกซิวาชาโลบากองกลางจอร์จินโยโควาซิชซ้ายขวาเอ็กซ์พิเรต้าเบนชิเวล กองหน้าก็อูบาเมยองสเตอร์ลิงแล้วก็เมสันเมาส์ครับ กรรมการเป่านกหวีดสัญญาณเป็นฝั่งเชลซีได้บอลเคลียร์บุกจากขวาไปซ้ายครับ ชาโลบาเอาที่เมสันเมาส์ครับ เบนชิเวล โควาซิชเลี้ยงลบ ลบไม่ผ่านครับ เป็นบอลของนิวคาสเซิลเบิร์น บอสแมน ซิเปีย โจลินตันอามิลอน จอร์จินโยเสียบอลให้นิวคาสเซิลครับเจมส์วิลสันครับ ไม่ใช่เจมส์วิลสันนะวิลสันเฉยๆนะขออภัยด้วย โควาซิช ออกไปที่เมสันเมาส์ครับ ขึ้นมาปิเล็กโอบามิยอง ออกไปที่สเตอร์ลิง เพื่อนเติมครับ เบนชิเวลเติมเปิดไปเข้ามือนิกป๊บ เล่นสั้นครับ ออกไปที่ฝั่งซ้ายทาร์เก็ต แม็กซิแมง เตรียมวิ่งครับจรวดนี่ครับกระชากหลุด เปิดมาในกรอบเขตโทษขึ้นมง โอ้ยเกือบครับอามิลอน เกป้าจับบอลเปิดยาวขึ้นมา ติดผู้เล่นนิวคาสเซิลนะ วิวล็อก เลี้ยงมาก็ไม่ผ่านครับจอร์จิโอตัดบอลมาได้ออกไปที่เมสันเมาส์เสียบอล ยังเป็นบอลของนิวคาสเซิล จอร์ลินตัน จอร์ลินตันเสียบอลให้ทีโก้ซินวาเติมสูง ออกไปที่เมสันเมาส์แทงไปไปโอบามิยางซ้ายว่างครับ สเตอร์ลิง ยิงเรียบร้อยครับจังหวะนี้ทีมเยือนครับฮาเลมสเตอร์ลิงนาทีที่สิบสี่ครับขึ้นนำแล้วเชลซี นิวคาสเซิลศูนย์เชลซีหนึ่งครับ ไม่ล้ำหน้านะจังหวะสักครู่หลุดครับ สวนกลับมาครับแปรไปครับ ผ่านตัวนิกโป๊ปเข้าไปครับ เป็นบอลสวนกลับด้วยนะจังหวะเมื่อสักครู่ ขึ้นนำไปแล้วครับเชลซี นิวคาสเซิลบอกไม่เป็นไรตั้งเกมกันใหม่ ยังมีแม็กซิแมงอยู่ไม่ต้องกลัวครับ ทาร์เก็ต โจลินตัน แอดปริคุต้า กระชากไม่ผ่านครับ ช้าครับ แม็กซิแมง วิลสัน ทาร์เก็ตฝั่งซ้าย คูลิบรีตัดบอลนะครับแทงไปโควาซิต เปิดมากับซ้ายสเตอร์ลิง เพื่อนเติม ยังไม่จ่ายครับเลี้ยงไปไม่ผ่าน ชิปเปียแอมลอน แอมลอนวนรอเพื่อน คืนกับหลังบัน เปิดขึ้นหน้าไปครับล้ำหน้าครับจัน ชาลูบาเช็คล้ำหน้าแล้ว ล้ำหน้าครับล้ำหน้าครับ ทีโก้ซินวาจะเตะบอลขึ้นมา เตะขึ้นมา ไม่ถึงครับติดผู้เล่นนิวคาสเซิล ออกมาบรันส์ เลี้ยงมาเลี้ยงผ่านเฉยเลยครับ ยังได้อยู่ ฝั่งซ้าย แม็กซิแมง เลี้ยงมาก็ไม่ผ่านโควาซิชนะ ยังได้อยู่แม็กซิแมง ตรงกระชากครับแม็กซิแมง วิลล็อก โจลินตัน โจลินตันนอกกรอบเขตโทษเชลซี ออกมาทางฝั่งขวา เลี้ยงยังได้อยู่เปิดเข้าไป ขึ้นมงไม่ถึงครับ เชลซีมงสกัด บอลมาเข้าทางแอฟริกา มาเข้าทางนิวคาสเซิลนักกอล์ฟโทษไม่ผ่านครับเลี้ยงไม่ผ่าน ติดเบนชิดเวล เบนชิดเวลก็เสียบอลครับไม่ยอมจ่ายอามิลอนแทงไปเล่นวันทูไม่ได้ครับ เซอร์ลิง เซอร์ลิงจ่ายพลาดนะ นิวคาสเซิลเปิดฝั่งมาฝั่งขวาครับเคเลนทิปเปีย ไอมิลอน ไอมิลอนโชว์ skill ล็อก เลี้ยงหลบไม่ผ่าน คนอยู่ฝั่งเชลซีครับ เทียโกซิวาเปลี่ยนฝั่งทางขวาไม่ถึงไหมไม่ถึงได้อยู่ไม่ถึงแต่ได้ฮะจอร์จินโญ่ ผ่านแล้วสามสิบนาทีนิวคาสเซิลศูนย์เชลซีหนึ่ง แอดพิลิกเคด้า บอมยอง เซอร์ลิง วันนี้บอมยองได้ไปแล้วหนึ่งแอสซิสต์นะแต่ยังไม่ได้ประตู ยังไม่ได้ใส่สกอร์เป็นประตูนะครับใส่เป็นแอสซิสต์แทน ส่วนสเตอร์ลิงใส่ไปแล้วหนึ่งครับ ทิปเปีย ไม่ผ่าน บอมยอง โดนลุมครับ ล้มไปไม่ฟาว ทำเกมบุกมาก็ติดผู้เล่นเชลซีครับนิวคาสเซิล เพื่อนๆที่ชมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะเป็นการพากย์บอลผ่าน FIFA ยี่สิบสาม ทำขึ้นมาให้เพื่อนรับชมเพื่อความบันเทิงครับมาดูจังหวะนี้ ไม่มีอะไรครับ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยหากพากย์ผิด พากย์ถูกก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผม เพื่อให้เรานำไปแก้ไขในภายหลังนะ แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับการพากย์บอล จะให้เราจัด นัดกระชับมิตรคู่ไหน พิมพ์ใต้คอมเมนต์กันเข้ามานะ กูมิเลสครับกูกูมิเลสไหมครับเมื่อสักครู่ กลางของนิวคาสเซิล ตัวนี้ครับบูโน่ กูมิเลส ทิปเปีย บูโน่กูมิเลส วนล็อก เป็นลูกทุ่มของเชลซีครับ การของบอลครับหกสิบต่อสี่สิบครับนิวคาสเซิลชัดเจน อามิลอนเปิดไปเสาสอง เข้ามือเกป้า นายพิลิโกต้า หมดเวลาหนึ่งนาทีสำหรับครึ่งแรก กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกครับสี่สิบห้านาทีนิวคาสเซิลศูนย์เชลซีหนึ่ง ไปรับชมครึ่งหลังกันต่อ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่การพากย์บอล ผ่าน FIFA ยี่สิบสาม แมตช์จำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกระหว่างนิวคาสเซิลพบกับเชลซีครับ ผ่านระบบ เอ ไอ สวิต Nintendo สกอร์ตอนนี้นิวคาสเซิลศูนย์เชลซีหนึ่งฮะ ชาโลบา จอร์จินโญ่ โควาซิช จอร์จินโญ่ นำแล้วก็ไม่รีบครับเชลซี โดนลุมเสียบอลให้นิวคาสเซิล ชิปเปีย วนกลับมาบุกไม่ได้ครับทางฝั่งขวาต้องเปลี่ยนฝั่ง นั่นแหละทาร์เก็ต แม็กทาร์เก็ตแทง ได้อยู่แม็กซิแมง เพื่อนเติมครับจอร์ลินตันเติม โดนลุมยังได้อยู่ เสียบอลให้เทียโกซินวา โอวาซิต จอร์จินโญ่ เบนชิดเวล บอลไม่ยอมครับ ล็อก เสียบอลครับ แทง บอลไม่ลนเติมไม่ทันนะ เป็นบอลของเชลซี เมสันเมาส์ เมสันเมาส์ก็หายไปในเกมนะ บอลไม่ย่องเปลี่ยนมาเล่นฝั่งขวา สลับไปหน้าเป้า ไอพิต้าเติม ช้าครับ โดนนิวคาสเซิลแย่งบอลกลับไป นิวคาสเซิลก็ยังทำอะไรไม่ได้นะ ของบอลกว่าแต่ไม่มีประตูนะ ไม่สามารถ หกสิบนาทีผ่านครับนิวคาสเซิลศูนย์เชลซีหนึ่ง ชาเกต โจลินตัน แทงไปทิปเปียฝั่งขวา บอกบนกลับมา คูเมเลส ไปจอลินตัน ล็อกฝั่งขวาเติมไม่จ่ายครับ คูมิเลส คูมิเลสคูมิเลส วิวล็อก ต้องจ่ายนะครับโดนลุมครับ เลี้ยงหลบยังได้อยู่ยังเป็นบอลของ นิวคาสเซิลโดยทาร์เก็ตฝั่งซ้าย แม็กซิแมงล็อกมาแล้วครับ สับขาหลอกมาแล้วแม็กซิแมงผู้โชว์จังหวะนี้สองจังหวะ เรียกเสียงเชียร์ได้ครับแม็กซิแมงจอร์ลินตัน เวลากดดันของเชลซีครับ ฝั่งขวาทิปเปีย มาเอ็มรอนในกรอบเขตโทษเลี้ยงเข้าไปล็อกยิง ไม่เข้าครับทำไมไม่ส่งครับเมื่อสักครู่ โอกาสทอง เลี้ยงกันไปยิงเองครับบอลออกเสาสองไม่ตรงกรอบเลย ไม่มีมุมแล้วตรงนั้น ทำไมไม่ยิงครับมีการเปลี่ยนตัวนะ โชลินตันออกส่งลองสตัฟแล้วก็โควาซิตออกส่งคายฮาเวลลงไปครับทั้งสองทีม ในนาทีที่เท่าไหร่ครับ เป็นบอลในนาทีที่หกสิบแปดครับ เป็นบอลนิวคาสเซิล ทิปเปีย เหลือประมาณยี่สิบนาทีครับให้นิวคาสเซิลมีโอกาสตีเสมอ ดูจากสายตาครับนิวคาสเซิลได้ ของบอลมากกว่าครึ่งหลัง เมสันเมา บอลไม่ถึงหน้าเลยครับบามิยัง จอร์จินโญ่ ล็อกไม่ผ่านอ้าวบอลยังมาเข้าทางเชลซีครับเซอร์ลิง ล็อกหนึ่ง เอาที่ ไคฮาเวตเซอร์ลิงเล่นไคฮาเวตโดนลุม เสียบอลในลองสตัป เอาไปที่กูมิเลส กูมิเลสเสียบอลเซอร์ลิง ได้แย่งขึ้นกันมาได้ อามิลอน ล็อกวน เปิดยาวครับ เปิดยาวขึ้นมาเก็บบอลไม่ได้นะกองหน้า เมาเมสันเมา ชาร์เก็ต จังหวะนี้เตะหลบสวยครับแม็กซิเมง แทงเข้าไป วิสันสวย ลากหลบเปิดเข้าไปเข้าลึกเกินไปครับเข้ามือเกินป้า มีโอกาสได้เปิดครับแต่ไม่มีโอกาสได้จบนะนิวคาสเซิล รูปเกมดีครับแต่ยังหาสกอร์ไม่ได้ บุกใหม่ครับทางฝั่งขวาฝั่งซ้ายแม็กซิเมง ออกไปทาร์เก็ต ไม่ถึงวิสัน เสียบอลให้เชลซีคายฮาเวต แปดสิบนาทีครับเหลือสิบนาที ก่อนทดเวลาบาดเจ็บ ให้นิวคาสเซิลได้บุกต่อ เรามาลุ้นกันครับว่า ทีมไหนจะได้ประตูครับ เชลซีหรือนิวคาสเซิลครับเชลซีหาประตูที่สองนิวคาสเซิล หาประตูที่เสมอ บอมยองเมสันเมา เด้งกับบอมยองเจ้า แอฟริกาเติมสูง แม็กซิเมง แม็กซิเมงทาร์เก็ตเติมครับ เพื่อนชูมือแล้วเปิดเข้าไปแล้วก็เป็นโทษขึ้นมงไม่ถึง เป็นบอลของเชลซีสวนกลับได้ไหมครับฝ่ายขวาเติมแล้ว ทำไมสันเมาเติม รอเพื่อนครับกระชากมาได้ บูลลี่บูลลี่ เหลือสองนาทีก่อนทำเวลาบาดเจ็บ จังหวะนี้เขียวไปครับนิวคาสเซิลเป็นลูกทุ่มของเชลซีมีการเปลี่ยนตัวอเมรอนออกส่งแล้ว แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวเชลซีด้วยเอพิต้าออกส่งพูลิซิชลงไป ลูกทุ่มเชลซีครับ ทุ่มไปเมสันเมาท์ ทดเวลากี่นาทีครับไม่เห็นยิงออกหลังครับทดเวลาหนึ่งนาที จอร์จินโญ่ครับ เลี้ยงตัดเข้าไปในกรอบโทษยิงด้วยซ้าย นิดเดียวครับ มองจากมุมนี้นิดเดียวครับ ต่ำกว่านี้ก็ได้ลุ้นนะ ทดเวลาหนึ่งนาทีครับ นิวคาสเซิล นิกโป๊ปเปิดไม่ยาวครับเปิดมาทางซ้ายทาร์เก็ต กรรมการเป่านกหวีดหมดสัญญาเก้าสิบนาที เป็นฝั่งของเชลซีครับที่กำชัยชนะไปนิวคาสเซิลศูนย์เชลซีหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและติดตาม หากผิดพลาดประการใดในการพากย์บอลพากย์ชื่อนักเตะคนไหนผิดพลาดก็ขออภัยณที่นี้ด้วย หากชอบใจและถูกใจฝากไลค์แชร์และ subscribe ในช่อง YouTube เม้งเล่นเกมของเราไว้พบกันโอกาสหน้าวันนี้ สวัสดีครับ